โอเค สวัสดีครับ ผมอ้วนปลาจิบนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการตีจิบปลากายนะครับ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เอาแบบพอเข้าใจพอแบบตกได้ มีแต้มมีตัว โอเคครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าปลาเนี่ย ลงแบบไหนอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะตีได้เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะวาดไปด้วยเนาะ เพื่อประกอบความเข้าใจ โอเคครับ ปลากายเนี่ย ปลากายเนี่ยครับ เวลาขึ้นเขาจะมี2แบบนะครับ จะแบ่งเป็น ช่วงน้ำเยอะแล้วก็หน้าแล้งนะครับ แล้ง แล้ง ช่วงน้ำเยอะเนี่ย เวลาเขาขึ้นเนาะ ให้เป็นวงน้ำเนาะ แล้วก็จะมีเม็ดอากาศหายใจ2ลูก เวลาปลากายขึ้นนะครับ เขาจะลงตรงกลางนะครับ ช่วงน้ำเยอะเนี่ย ช่วงน้ำเยอะปลากายจะลงตรงกลางเนาะ แต่ช่วงแล้งเนี่ย ปลากายเนี่ยจะไปได้หมดทุกทิศทางนะครับ ซ้ายขวา หน้าหลัง แล้วก็ตรงกลาง ดูจากเม็ดนะครับ ดูจากเม็ด ทีนี้เรื่องแล้งเนี่ย เราไม่ต้องโฟกัส เราโฟกัสช่วงน้ำเยอะเนาะ เพราะว่าปลากายจะกัดดีก็ช่วงน้ำเยอะนะครับ ช่วงแล้งก็กินนะ แต่ก็จะกินยากกว่า เพราะว่าด้วยความที่ปลามันเลื้อยเนาะ มันก็จะไปเรื่อย แบบออกซ้ายทีขวาทีอะไรเงี้ย ลงบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง ตีปลาหน้าแล้ง แต่ก็กินเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าไม่กิน กินเหมือนกัน แต่เราโฟกัสที่น้ำเยอะเนาะ ปลากายน้ำเยอะก็อย่างที่บอกครับ เขาลงตรงกลางอยู่แล้ว เวลาขึ้น 90% เกิน 90% คือถ้าขึ้นแล้วเนี่ย ยังไงก็ลงตรงกลาง แล้ว พอลงตรงกลางใช่ไหม พอเขาลงตรงกลางเนาะ อันนี้เป็นวงเนาะ อันนี้เป็นเม็ด เวลาปลากายขึ้นแล้วลงไปเนี่ย เขาจะปล่อยเม็ดอากาศขึ้นมา2เม็ดนะครับ สังเกตดู มันจะมี2เม็ดเนี่ยตรงกลาง หรือแบบออกข้างนิดนึงอะไรเงี้ยก็ช่าง แต่ตัวปลาเนี่ยคือจะอยู่ตรงกลางแน่ๆละ โอเค ปลากายเนี่ยวิธีดูว่าลงลึกหรือลงไม่ลึกเนี่ย เราดูที่เม็ดนะครับ ว่าเม็ดขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า ถ้าปลากายจิบเสร็จปั๊บ แล้วไอ้เม็ด2เม็ดเนี่ยมันนานมากเลย กว่าจะโผล่ขึ้นมาเนี่ย คือนานมากเลยกว่ามันจะโผล่ขึ้นมา แสดงว่าปลาตัวเนี้ยลงไปลึกนะครับ เขาลงไปลึก พอปลามันลงไปลึกใช่ไหม เวลาคายฟอง ฟองตัวเนี้ยก็จะใช้เวลาในการเดินทางขึ้นมาลึก เอ้ย เดินทางขึ้นมาช้า ทำให้เม็ดเนี่ยมันขึ้นช้า นึกออกไหมครับ คิดตามนะ คิดตามนะ อันนี้คือวิธีสังเกตนะว่าปลาลงลึกหรือว่าลงตื้น แล้วก็กลับกัน ถ้าปลากายขึ้นปั๊บ แล้วเม็ดเนี่ย โอ้โห ขึ้นไวมากเลย 2 เม็ดเนี่ย แสดงว่าปลาตัวเนี้ยมันลงไม่ลึก แปลว่ามันลงตื้นๆเลย นี่คือวิธีสังเกตนะว่าปลาลงลึกลงตื้นดูยังไง ทีนี้เรารู้แล้วว่า เอ้ย ปลาตัวนี้จิบยังไง อยู่ตรงไหน ลงลึกแค่ไหน เรารู้แล้ว ทีนี้พูดถึงวิธีตีครับ วิธีตีเนี่ย ผมไม่ได้หยิบเหยื่อมาเนาะ ก็ เราจะใช้ปลายางหัวจิกปลั๊กดำลึกปลั๊กดำตื้น หรืออะไรก็แล้วแต่เอาที่เราถนัดเนาะ แต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นปลายางหัวจิกนะครับ เพราะว่าเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างนิยมแล้วก็หาได้ง่าย แล้วก็เป็นเหยื่อที่ใช้ง่าย ตีง่าย ไม่ซับซ้อนเนาะ ถ้าเป็นพวกเหยื่อปลั๊กอะไรก็มันจะ advance ขึ้นไปอีก แต่ว่าเราเอาแค่แบบ basic basic ก็พอ เหยื่อที่ใช้ครับ เราใช้เป็นปลายางหัวจิกขนาด ตั้งแต่7ถึง10 กรัมนะครับที่ใช้ ถามว่าเบากว่านี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ เราจะใช้ตั้งแต่7ถึง10 กรัมขึ้นไปนะครับ7ถึง10 กรัมขึ้นไป ทีนี้ถามว่าขนาดไหนแบบ นิยมสุด ผมตอบไม่ได้นะว่าขนาดไหนนิยมสุด เพราะว่า เราเลือกใช้ตามระดับน้ำนะครับ ถ้าน้ำแบบตื้นๆเงี้ย ไม่เกิน2เมตร ผมแนะนำเป็น7กรัมกับ10กรัมนะครับ7กรัมกับ10กรัม แต่ถ้าน้ำแบบว่าระดับ 3-4 เมตรขึ้นไปเงี้ย ผมแนะนำเป็น ตั้งแต่10กรัมขึ้นไป ยืนพื้นเนี่ยต้อง10แต่ต้องเป็นแบบ10บวกๆจะดีแบบ10 12 14 16 20อะไรเงี้ยแล้วแต่ตามความถนัด ผมจะแนะนำประมาณนี้ดีกว่า เลือกใช้ตามระดับน้ำนะครับ ดูว่าน้ำลึกแค่ไหนก่อน แล้วก็เลือกใช้เหยื่อให้ถูกนะครับ ทีนี้ปลายางก็ตามศรัทธาครับ ศรัทธาค่ายไหน ศรัทธา อะไรก็ใช้ครับ ตามความศรัทธาครับ อันนี้เป็นเหยื่อกับปลายางเนาะ ทีนี้วิธีตีเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างแบบในระดับน้ำที่แบบยอดนิยมก็คือประมาณ 4-5 เมตรนะครับ เป็นระดับน้ำที่แบบว่ายอดนิยมที่เจอบ่อยที่ปลากายชอบอยู่ 4-5 เมตร 6 เมตรเนี่ยไม่เกินเนี่ย พวกเนี้ยจะเจอบ่อย อย่างที่บอกครับว่าเราดูเม็ด ว่าเม็ดแบบมันลง ประมาณไหน ถ้าปลามันลงตื้น ถ้าปลามันลงตื้น ให้เราใช้หัวประมาณ10กรัมเนาะ สมมติเราใช้หัวประมาณ10กรัม แล้วปลาตัวเนี้ยลงตื้น อันนี้เป็นวงปลาก่อน เดี๋ยวไม่เข้าใจ อันนี้เป็นฟอง2อันอยู่ตรงกลาง ถ้าเกิดว่าปลาตัวเนี้ยมันลงตื้น มันลงไม่ลึกใช่ไหมครับ เราก็ตี ผ่ากลางเลยครับ เพราะว่าฤดูแบบน้ำเยอะเนี่ย ปลามันลงตรงกลางเนาะ ปลาลงตรงกลาง เราดูแล้วว่า เฮ้ย เม็ดเนี่ยขึ้นไวนะ แสดงว่าปลาลงตื้น ปลาลงตื้นทำไง เราก็ตีผ่ากลางครับ ตีตกประมาณนี้ มันจะไม่เลยวงเยอะนะ มันจะประมาณขอบวงไปประมาณศอกหนึ่งอะไรเงี้ย เต็มที่ <coughs> ศอกหนึ่งเต็มที่อะ ตีไป ตีตกตรงกลางกระบาดผมเนี่ย ตีตกไป ถ้าปลาตัวเนี้ยมันลงไม่ลึกเนี่ย เราสามารถแบบกอได้เลยนะ แล้วผมพูดถึงในหัวจิกประมาณ10กรัมนะ 10กรัม เป็นขนาดแบบค่อนข้างยอดนิยม ตีตกปั๊บเรากอได้เลย กอยังไง วิธีกอแบ่งเป็น2แบบนะครับ แบบแรกคือ กอสลับหยุด กับแบบที่2คือเรากอยาวๆเลย แต่กอช้าๆ ช้าแบบช้าเลยนะ ไม่ใช่ช้าแบบ อันเนี้ย คือช้าแบบ ช้าในที่นี้คือ หมุนปกติในรอบ5นึกออกไหมครับ คือรอกเนี่ยเป็นรอกเบสใช่ไหมสมมติว่าเป็นรอกเบส รอกเบสถ้าเราใช้รอบ5เราก็หมุนแบบปกตินั่นคือคำว่า ช้า โอเคนึกภาพออกไหม นั่นคือเรียกว่ากอช้าคือกอประมาณนั้นเราจะไม่กอไว กอให้เหยื่อไหลมา เหยื่อก็จะไหลผ่านมาเนาะปื๊ดมาเปลี่ยนสีก่อน เหยื่อก็จะไหลผ่านปื๊ดมา พอข้ามวงปั๊บเราหยุดทีนึง หยุดสักแป๊บหนึ่งโรยลงไปถ้าไม่กัดเรากอต่อปื๊ด แล้วก็หยุด คือกอประมาณ คือไอเนี้ย ครั้งแรกที่กอครับกอให้มันผ่านวงมาก่อนแล้วค่อยหยุด แล้วก็รอบ2เนี่ยเรากอประมาณ 3-4 ครั้งแล้วเราก็หยุด หยุดแป๊บนึงหยุดเพื่อให้รู้ว่ากัดหรือไม่กัดถ้าหยุดแล้วไม่กัดเรากอต่อนึกออกไหมเราไม่ต้องไปหยุดนานขนาดนั้น หยุดแค่เพื่อให้รู้ว่ากัดหรือไม่กัด โอเคนะเข้าใจนะ พอหยุดปั๊บเฮ้ย มันไม่กัดเว้ยเราก็กอต่อ กอ ก็คือกอหยุดกอหยุดสลับกันอันนี้คือวิธีแรกนะคือกอหยุดกอหยุด คือกอสลับหยุด กอหยุดกอหยุดมันจะเป็น step ประมาณนี้ กับวิธีที่2วิธีที่2คือกอยาวเลย กอยาวเลย วิธีที่2นี่คือกอยาวเลยก็ปื๊ดอย่างเดียวเลยเราปื๊ดอย่างเดียวเลยไม่มีหยุด อาจจะยาวมากๆแล้วค่อยหยุดทีนึง ก่อนขึ้นฝั่งอะไรเงี้ย แล้วก็ หยุดทีนึงตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยกออีกรอบนึงให้แบบ สุดเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย อันนี้คือวิธีกอวิธีที่2ถามว่าปลากาย เรากอนี้มันกัดช่วงไหน ปลากายนะครับเขาจะกัดตอนที่เหยื่ออยู่ช้าที่สุด ช้าที่สุดคืออะไรคือตอนหยุด เพราะฉะนั้นวิธีแรกจะเป็นวิธีที่ได้ผล ค่อนข้างที่จะมากกว่า นะ วิธีกอหยุดกอหยุดเนี่ยได้ผลมากกว่าแต่ถามว่าวิธีที่2กินไหมกินกินเหมือนกัน อยู่ที่ความดุของปลา ถ้าปลาที่แบบเขี้ยวๆระแวงระแวงเนี่ยเขาตามยันฝั่งเลยนะเขาไม่ได้แบบตีตกวงกอปุ๊บกัดเลยนะ ถ้าปลาระแวงระแวงเนี่ยยิ่งตัวใหญ่นะครับ โอ้โหพวกนี้ตามมาจนถึงฝั่งมากัดอยู่ขอบฝั่งนะผมโดนบ่อยนะพวกปลาระแวงระแวงอ่ะเขาชอบทำแบบนี้นะเพราะงั้น เวลากอเนี่ยเราไม่ต้องรีบเก็บสายนะเรากอมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฝั่ง เพราะว่า ปลาอยู่ในน้ำนะครับเรามองไม่เห็นเราไม่รู้ว่าเขาตามมาหรือเปล่าสิ่งที่เราทำได้คือณไม้นั้นที่เราตีไปเราทำให้ดีที่สุด อย่าไปประมาทตกปลานะ ถ้าจะตีจิบอย่าประมาท แล้วก็กอมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฝั่งจนกว่าแบบ เราจะเก็บสายอะ ประมาณนี้ครับ วิธีกอ แต่นี้พูดถึงหัวแบบประมาณ10กรัมนะ7-10กรัมแล้วก็จะประมาณนี้ถ้าปลาลงไม่ลึก แล้วต่อไปอ้าวถ้าปลาลงลึกล่ะใช้หัวเดิม10กรัม เราใช้10กรัมเหมือนเดิม แต่ถ้าปลามันลงลึกล่ะ ทำยังไง โอเคเรามาดูครับ ถ้าปลาลงลึก ขึ้นเหมือนเดิมมีฟองเหมือนเดิมปั๊บ ปั๊บ แต่เนี่ยมันลงแบบโอ้โหลึกมากเลยลงแบบระดับแบบ2-3เมตรเลย ลงแบบลึก เราใช้10กรัม จะตียังไงเราก็ตีแบบเดิมครับผ่ากลางไปที่ระยะเดิม ห่างวงเต็มที่ก็ศอกหนึ่ง เหมือนเดิม แต่ ปลามันลงลึกใช่ไหม อันเนี้ยเราต้องทิ้งเหยื่อลงไปสักนิดนึง เราจะไม่ได้กอเลยเหมือนตอนแรกนะครับตอนแรกคือปลามันลงไม่ลึก เราตีตกเราสามารถกอได้เลย แต่รอบเนี้ยปลามันลงลึกนะ เราทำยังไงเราปล่อยเหยื่อจมครับตีตกปั๊บเราปล่อยเหยื่อจม สักประมาณ1-2วินาที1-2วินาที กะยังไง ให้แม่นยำ ผมมีวิธีกะ นับ 1001 1002 1003อย่างเงี้ยก็ได้ เรานับแบบนี้คือตั้งแต่เหยื่อตกถึงน้ำแปะปุ๊บเรานับเลยแปะ 1001 1002 1003แล้วก็กอ ที่ผมนิยมก็จะเป็นแบบประมาณ3วิเนาะเอาชัวร์ ประมาณ3วิ เราปล่อยเหยื่อจมประมาณ3วิก็ได้สำหรับหัวแบบ7-10กรัมนะ สำหรับหัว7-10กรัมนะถ้าปลาลงลึกเราจะปล่อยแบบ1-3วิเรานับ 1001 1002 1003แล้วเราค่อยเริ่มกอ เรากอก็กอ step เดิมครับกอ step เมื่อกี้ step ที่ผมบอกไปตอนก่อนหน้าเนี่ย ประมาณนั้น นี่สำหรับปลาลงลึกนะครับ หัวเบาปลาลงลึก มันก็หลักๆก็ประมาณนี้เนาะมันมีลงตื้นลงลึกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดู ทีนี้ ถ้าหัวหนักขึ้นล่ะ หัวหนักขึ้น แบบหัวหนักเลยระดับแบบว่า12 ถึง 18 กรัม หัวหนักอันนี้เราใช้หัวหนักนะ12 ถึง 18 กรัม ปลาขึ้นเหมือนเดิมครับ มีวงเหมือนเดิม 12 ถึง 18 กรัมกรณีที่ปลาลงไม่ลึกลงตื้น กรณีปลาลงตื้น12 ถึง 18 กรัมทำยังไง เราก็ตีตกไปแบบเดิมครับตีตกไปแบบเดิม แต่กอได้เลย เพราะอะไร เพราะเหยื่อเราหนักครับ แค่เราตีลงไปเนี่ยเหยื่อนี่ลงเป็นเมตรละ แค่เหยื่อถึงน้ำมันก็ลงเป็นเมตรละเพราะงั้น ไม่ต้องโรยครับตีตกกอได้เลยยิ่งปลาลงตื้นเนี่ยโอ้โหโอกาสถึงตัวปลานี่คือแบบ จะไวมาก แต่วิธีเนี้ย มันใช้กับปลาที่มันเขี้ยวๆเนี่ย ค่อนข้างแบบยากนะครับเพราะว่าพวกปลาเขี้ยวถ้าเหยื่อถึงตัวไวอ่ะเขาจะตื่นนะครับ ผมลองมาละหมายแบบปลาแบบโหแข็งๆเลย ถ้าเหยื่อที่ถึงตัวเขาไวเนี่ยเขาจะไม่เอานะเขาจะพุ่งหนีเลยนะเขาไม่ได้พุ่งใส่เหยื่อนะเขาพุ่งหนีแบบน้ำหางขึ้นเลยนะ เพราะงั้น ถ้าเราแบบไม่ได้เน้นทำระยะหรือแบบ ไม่ได้ ตีน้ำลึกจริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำหัวหนักเท่าไหร่ คือถ้าน้ำแบบประมาณสัก 4-5 เมตรอะไรเงี้ย คือประมาณ 10 ถึง 12 กรัมเงี้ยกำลังดีครับ คือแบบพอดีมาก perfect พอดีกอเล่นได้แบบกำลังสบาย คือถ้ามากกว่า 12 กรัมขึ้นไปเงี้ยแล้วน้ำประมาณ 4-5 เมตรเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยว่างานยากนะ คือกินยากนะ เพราะเหยื่อเราหนักไป อ่ะนี่กลับมาต่อ 12 ถึง 18 กรัมถ้าปลาลงไม่ลึก ดูวงนะอย่าลืมนะดูเม็ดดูเม็ดถ้าเม็ดขึ้นไวแสดงว่าปลาลงไม่ลึกปลาลงไม่ลึกตีปั๊บเรากอเลย เราก็กอ step เดิมครับที่ผมบอกไปก่อนนั้นเนี่ยมีกอสลับหยุดกับกอช้าๆยาวๆอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วถ้าปลาลงลึกล่ะ ถ้าปลาลงลึกล่ะ ทำยังไงอะ ถ้าปลาลงลึก ลงลึกเลย ก็เข้าทางเราครับ มันลงลึกใช่ไหม เราใช้หัวหนัก แล้วก็ตีตกเหมือนเดิมป้าปึ๊กลงไป พอปลามันลงลึกทีเนี้ยเราอย่าไปปล่อยนานเหมือนตอนแรกนะตอนแรก หัวจิกเรามันเบาใช่ไหมครับ เราเลยต้องปล่อยนาน แต่ถ้าหัวเราหนักเนี่ย ตีลงไปเนี่ย ผมให้ไม่เกินแบบ2วิอ่ะ คือ 1,100 1,200ปุ๊บกอเลย ไม่ต้องปล่อยนานเพราะหัวเราหนักตั้งแต่ 12 ถึง 18 กรัมขึ้นไปเนี่ย 1,100 1,200 เนี่ยกอเลย กอ step เดิมครับ ช้าสลับหยุดหรือแบบช้ายาวก็ได้ step เดิม กอ ตีผ่ามาแม่นๆหน่อยให้มันโดนเม็ดอะ ประมาณนั้นครับ ให้ไม่เกินนี้ ถ้าหัวหนัก อันนี้เราพูดถึงในระดับน้ำ ระดับน้ำแบบว่า ยอดนิยมคือ 4-5 เมตรเนาะ ระดับน้ำ 4-5 เมตรหัวจิก 12-18 กรัมลงลึก ตียังไงลงตื้นตียังไง หัวจิกเบา 7-12 กรัม 7 กรัม 10 กรัม 12 กรัม น้ำ 4-5 เมตรลงลึกตียังไงลงตื้นตียังไงประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ทีนี้ พูดถึงว่าถ้าปลากายมันแบบนอนกอดตออะไรเงี้ยแบบหมายที่เราจะไปตีตอมันเยอะแบบ โอ้ยมองไปตรงไหนก็มีแต่ตอ ทำยังไง มันก็ไม่ยาก มันมี108วิธี เรามาดูครับว่าทำยังไง สมมติว่าข้างล่างเป็นตอครับ อ่ะอันนี้เป็นตอ หรือสวะหรืออีหยัง ก็แล้วแต่ แล้วเนี่ยเป็นปลาลอยอยู่ ปลากายนะ มองให้เป็นปลากายแล้วกัน นี่คือปลากราย เขาก็ลอยอยู่เนาะ ตียังไงอ่ะ มันตีได้2วิธีนะครับ วิธีแรกคือการตีจิบ คืออันนี้เป็นผิวน้ำ ตีจิบคือลอยตัวเนี้ยขึ้นมาจิบ แล้วเราก็ตี ซึ่งเทคนิคตีจิบผมบอกไปแล้ว กลับไปฟังได้ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าแบบจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟัง นี่คือตีจิบ นี่คือวิธีแรก วิธีที่2คือเราตีกด วิธีที่2คือตีกด ตีกด ตีกดตียังไง ตีกดตียังไง ตีกดไม่ยากครับ แต่ว่าเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ก่อนอย่างแรกคือ เราต้องมีหัวจิกที่มีกาด หัวจิกที่มีกาด หัวจิกที่มีกาด เป็นแบบไหน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ทีนี้พอเรามีหัวจิกที่มีกาดแล้ว อย่างที่2คืออะไร อย่างที่2คือเราต้องมีสายหน้าที่ดีครับ สายหน้าที่ดีคืออะไร คือสายหน้าที่เป็นฟลูออโรคาร์บอน 100% นะ เพราะว่า สายพวกเนี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์การคลายตัวที่สูงนะครับ ที่เป็นฟลูออโรคาร์บอน 100% จะมีเปอร์เซ็นต์การคลายตัวที่ค่อนข้างสูง เวลาแบบว่าเหยื่อเราไปเกี่ยวกิ่งไม้หรืออะไรเงี้ย เขาจะไม่พันนะ เขาจะไม่พันเป็นวงกลม เขาคือต่อให้เขาพันวงกลมอ่ะ เวลาเราดึงอ่ะ แรงที่ส่งไปยังสายอ่ะ มันจะทำให้สายตัวเนี้ยคลายตัวออกมาจากไม้เองโดยอัตโนมัติ คือเอาง่ายคือเขามีเปอร์เซ็นต์การคลายตัวที่สูง ทำให้สายหน้าสำคัญมาก ถ้าเราจะตีล้วงต่อ สายหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าลืม อย่าลืม ฟลูออโรคาร์บอน 100% เท่านั้น ย้ำนะ ฟลูออโรคาร์บอน 100% ไม่เอาแบบว่าสาย เอ็น แบบผสม มีส่วนผสมของฟลูออโรคาร์บอน 50% 70% 80% ไว้ก่อนแบบนั้นนะ อย่าหาทำ หลักๆก็มี2อย่างมานั่นคือ1 หัวจิกที่มีกาดกับ2 คือสายหน้าที่เป็นฟลูออโรคาร์บอน 100% แล้ววิธีตีกดล่ะ ตียังไง อ้าว มาดู นี่เป็นสวะ เป็นตอเหมือนเดิม เป็นปลา ป๊าบ ปลากรายด้วย โอ้โห สภาพไม่น่าเป็นปลา เห็นผิวน้ำ เราเห็นปลากรายขึ้นตรงนี้ ป๊าบ ตีจิบแล้ว โห มันไม่กิน มันไม่กิน เราตีกดเลย เราก็ตีให้เหยื่อมันเลยไปครับ ตีไปปู้ เหยื่อก็จะปู้มา ตก คือตีเลยมาขั้นต่ำเนี่ย จากระยะที่ปลาขึ้นเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ย 10 เมตรครับ ขั้นต่ำ คือตีไกลกว่านี้ได้100เมตร200เมตรได้ครับได้ตามความศรัทธาตามความสามารถแต่คือขอขั้นต่ำ10 เมตร ตีเลยวงจิบ10 เมตรแล้วปล่อยเหยื่อตกให้ถึงพื้น พอเหยื่อถึงพื้นปั๊บ เราเริ่มกอครับ กอช้าสลับหยุด วิธีที่1กอช้าสลับหยุด ช้าสลับหยุดกอยังไงผมบอกไปแล้วว่ากอยังไง แต่ทีเนี้ยตอนหยุดอะตอนที่เรากอช้าๆเนี่ยเหยื่อก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วเราตอนเราหยุดเหยื่อก็จะโรยลง ทีเนี้ยตอนหยุดเราหยุดได้2 step ก็คือหยุดกลางน้ำหยุดให้เหยื่อหยุดถึงประมาณกลางน้ำกับ step ที่2คือหยุดให้เหยื่อถึงพื้นอีกรอบ แล้วเราเอ้ามันมี2 step นี้เลือก step ไหน ตามความศรัทธาครับ อาจจะหยุดกลางน้ำแล้วกอ แล้วค่อยหยุดถึงพื้น แล้วค่อยกอ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน คือแบบผสมเลยหรือแบบจะเอาแค่แบบหยุดกลางน้ำอย่างเดียวก็ได้หรือจะเอาหยุดถึงพื้นเพียวๆเลยก็ได้ นี่คือวิธีกอนะกอวิธีแรกคือกอสลับหยุดช้าๆนะจะมาช้าๆปลากายมันไม่กินเหยื่อเดินไวนะ แล้วปลากายกัดตอนไหนอ้าวปลากายกัดตอนไหนมันกัดตอนเหยื่อหยุดครับ เหยื่อแล้วหยุดปั๊บมันเอาเลยคือปึ้งแน่นอนคือตึงแน่นอน เหยื่อหยุด แล้ววิธีที่2ครับเราตีเหมือนเดิมตีเลยวงจิบไปขั้นต่ำประมาณ10เมตรหรือมากกว่านั้นเมตร200เมตรได้แล้วแต่ ปล่อยตกถึงพื้นเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะเป็นการกรอแบบว่า กอช้าแบบอย่างเดียวเลยไม่หยุด กอช้าอย่างเดียว พอเรากอช้าอย่างเดียวนะครับเหยื่อเราก็จะเดินแบบว่า ประมาณนี้เนาะอันนี้ถึงพื้นปึ๊บปึ๊บพอเรากอช้าเดียวเหยื่อจะมาประมาณนี้ มันจะไม่โรยนะครับเหยื่อเราจะมาแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย แบบนี้ได้เหมือนกันครับ ถ้าปลามันกินมันก็กินนะครับแค่นั้นแหละถ้ามันไม่กินเราก็แค่เปลี่ยนวิธีกอ ลองเปลี่ยนวิธีกรอหาดูประมาณเนี้ย วิธีตีปลาที่อยู่ตามตอนะครับวิธีตีกด สำคัญนะครับสำคัญ2อย่างที่ต้องรู้ก็คือ1เราต้องมีหัวจิกที่มีกาดกับ2สายหน้าเราต้องเทพนะ นี่คือ2อย่างที่ต้องมีในการตีล้วงตอนะครับ อันนี้คือคลายข้อสงสัยแล้วนะว่าถ้าปลาแบบขึ้นตามตออยู่ในตออะไรเงี้ยเราตียังไงเราประมาณนี้นะครับ โอเค
Won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Pushing candy by the ocean.